อู้พี่น้องไม่ยังไม่หาหมายตกปลา ลุ่มรื่นมากเลย สวนสาธารณะ แถวซอกจอกครับผม พูด โอ้มีสวนเดินเล่น ไปทางไหน กราบสวัสดีครับมิตรรักนั้นครับผมวันเอฟซีสมุทรสุวรรณครับผม ผมบ่าวนิ นิชคุณคนนาอยู่หากินครับผมเอามาหาหมายตกปลาครับผม โอ้ ดอกไม้สีเขียว สีม่วง สีสวยเลย มา บูเข้าไป มึงดูหมายสิ อู้ยากขึ้นสูงแท้ อู้น้ำแรง น้ำบ่อน้ำใหญ่ อู้ คนเกาหลีมันตกปลาเต็มเลย เป็นสวนสาธารณะด้วย อ๋อ ใช่ล่ะ เอาตรงนี้เลยเหรอ ไปอีกไม่ได้ดิ
ได้ลงไป
บอกว่า ไปแถวจุดอื่น
จุดอื่นใส่มันมันขามฟังยัง
ไปทั้งบุญไป
ได้ครับ
อืม โอ้ไม้ ไม้โคตรสวยเลย โอ้นี่ ไม้มาตกปลาครับผม บรรยากาศพูดปลาเสียงปลาลุละลุละอยู่ เอามาลุ้นผลงานลงมันสิมีผลงานลงมัน โอ้ หัวน้ำกว้างใหญ่กว้างขวางมากเลย โอ้ สุดยอดครับผม มาลุ้นผลงานกันเด้อพี่น้อง สิหมานมาหมานออกเพิ่งมาครั้งแรก น่าจะมีปลาเยอะเลย โอ้เขาขี่เรือสเก็ตมันเป็นสวนสาธารณะ เกาหลีเขาก็ตกอยู่ครับผม อ่ะ ก็เรียกว่าตกอยู่ ส่วนเรือนู่นเห็นมั้ยน้องพี่น้องเดียว โอ้ย ซุ้มหนึ่งมาตกปลาซุ้มหนึ่งมาขี่เรือมันหมานเกินไปละมั้งคู่บา <laughs> ทุกคนมาตกปลาจะจะขี่เรือมาทางนี้เด้อพ่อใหญ่เอ้ย โอ้บรรยากาศดีทิวทัศน์ก็สวยพุ่น กายพุ่น โอ้ เอาลุ้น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  โอ้
โอ้ก็โดนอยู่ดิสวน
อืมวันนี้แล้วเขาตีไม้สองไม้ก็ปู ทำไง ไม่แน่แล้ว ต้องปุ่นกันตั้งแต่พานก็มี ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับผม อืม ถ้าเป็นดอกไม้พวกนี้ว่าคงจะสวยพี่น้อง โอ้มันสวนเดินเล่นลมเย็นมากเลย ออกกำลังกายยามแลงยามเช้านะ สุดยอดไปเลยครับผม มีสปริงเกอร์ด้วย แต่ดอกกุหลาบยังไม่สวยเขาตัดไปแล้ว มีรอยตัดนะ มีรอยตัดดอกกุหลาบไป มันเลยไม่ค่อยสวยได้พาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งทั้งตะพาน ว่าเพิ่นเบิ่งป่าอย่างกันเนี่ย มาตกเบ็ดเหรอครับผม เห็นบรรยากาศเลยไทยพี่น้องเบิ่งเนาะ สวยสวยสวย เข้าสู่ฤดูหาตกปลา แต่เจอความงามก็เลยถ่ายให้ดูครับ บรรยากาศของเกาหลีก็ตกเต็มอยู่ สะพานขาว ฝั่งนี้เป็นไง น้ำตกครับผม อู้ปลามันขึ้นไปซ่อนนะ แล้วเบิ่งปลามันเพิ่นกันคือเพิ่นก็ว่าเห็นปลาใช่ไหม คือบ่มี มีไหมปลา ใส่โอ้โหปลาลอยเต็มเลย เห็นว่ากับพี่น้องปลานะ ชุ่มเบิ่งไกลปวดไว้ โดนแล้วครับผม โดนแล้วโดนแล้ว หือหืออู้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  อู้อู้ อู้โดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว อู้อู้ หือ เอาขึ้นไหม โอ้โดนแล้วพุ่น พุ่นพี่น้องเห็นวะป่านไหนนะ โชคดีแล้วป่ะว่านี่ยางมาพอ ตอนนั้นตกพอดีพุ่น โอ้ เห็นว่าพี่น้องพุ่น ตัวใหญ่เลยพุ่นลอยเต็มอยู่ ปลานะพุ่นนะ มันมีคนลงไปเอาครับผม มันยังน้อยขนาดตัวหนึ่งน้อยไปยังน้อยไปอีกอยู่ โอ้แน่นอนแถวอะ เอาตามไปดูใกล้ๆครับ ตามไปดูใกล้ๆสิ ว่าเป็นไง อืมอืมอืมโอ้หลุดซะเนาะหลุดซะเนาะหลุดซะเนาะได้หนึ่งแต้มนะครับผม ส่วนทีมงานนักหุ่นว่าท่านได้อยู่นู่นกับทีมงานทั้งหนึ่งคนทีมงานทำกันสี่ห้าคนกำลังสาวเวียดยาวๆอยู่คนพูดนะพูดนะทีมงานแต่นี่เป็นคนเกาหลีตกครับผมได้แล้วโอ้ไซไซสวยเลยไซโลพูดนะนี่มันตกเบ็ดตามตามอยู่ผมไม่เห็นดิพูดนะโอ้พูดนะห้องอ่าไซโลเลยโอ้ยมันเป็นโลแม่เป็นสิบพูดแล้วพูดนะพูดนะโอ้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 เรียบร้อยแล้วครับผม สุดยอด ได้แล้วเป็นก็ได้เหรอ
มันก็คือเนาะไอ้เบ็ดอันนั้นน่ะเห็นบ่น่ะเบ็ดปีศาจน่ะ
อืมเอาหนึ่งเตรียมโชว์โชว์นะครับผมตอนนี้คือสองโลว่าขาดหรอกสองโลเลยครับผมเอาถือว่าบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่ละไหมใต้สะพานนี่นะโอ้บ่ได้จักตัวเลยทีมงานหากินประมาณคักเนาะเอาหับมาปอกพี่ก็ได้ตัวเช่าโรงแรมนอนก็ได้ตัวโอ้ทีมงานบ่ได้บ่ได้บ่ได้เอามาเบิ่งหมายมือหลังก็มาแก้มือใหม่
โอ้ยตีปลาแบดวันนี้ไหมเนาะ
อืมนึกว่ามันตีปั๊บดึงปั๊บเลย
ผมบอกแล้วมันไม่ได้ตียังไงดิ
เออเอาเพื่อบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งสิดอก
ว้าย กูมันน่ะมาช่วงบ่ายตีห้าเดียวจริงๆไปทำแล้ว
ยามแลงครับผม โอกาสมาต้องเข้ามาตีอีกทีนึงนี่บรรยากาศหนองใหญ่เราได้เจอกันแน่ไซส์ใหญ่เลยเอาสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีฮะสุขุสุขคนครับผมบรรยากาศที่ประเทศเกาหลีการหาอยู่หากินตกปลาครับผม แม่น้ำใหญ่มากขอบคุณขอบคุณครับผมที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ